ประวัติและผลงานประกอบการพิจารณาคัดเลือกพนักงานราชการดีเด่น นายปรัชญาปลอดทองตำแหน่งเจ้าพนักงานประมงพนักงานราชการกลุ่มงานเทคนิคทั่วไป สังกัดกลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมง สำนักงานประมงจังหวัดยะลา ข้อมูลผู้เข้ารับการพิจารณา นายปรัชญาปลอดทอง อายุ สามสิบห้า ปี ปัจจุบันปฏิบัติราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานประมงพนักงานราชการ กลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมง สำนักงานประมงจังหวัดยะลา รวมอายุราชการ เก้า ปี เก้า เดือน ความสำเร็จจากการการปฏิบัติงานตามโครงการและแผนงานในความรับผิดชอบ เป็นผู้ปฏิบัติงานโครงการสนับสนุนด้านการประมงตามพระราชดำริ และได้รับเข็มที่ระลึก พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งพระราชทานแก่ผู้ปฏิบัติงานสนองพระราชประสงค์ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเสริม และพัฒนาอาชีพด้านการประมงแก่เกษตรกร จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ราย ทำให้มีรายได้จากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรกรจำนวน สามร้อยห้าสิบ รายมีรายได้จากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อราย ดำเนินการถอดบทเรียนและจัดทำสื่อวิดีทัศน์ เพื่อเผยแพร่การดำเนินงานของศูนย์เครือข่าย ด้านการประมงต้นแบบระดับจังหวัดยะลาผ่านช่องทาง YouTube สำนักงานประมงจังหวัดยะลาไว้สำหรับเกษตรกรนักเรียนนักศึกษารวมถึงผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูล การดำเนินกิจกรรมด้านการประมงผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ ร่วมดำเนินการโครงการพัฒนาการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ดิน สาธารณประโยชน์บ้านบางโอโตอาลีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถผลิตลูกพันธุ์ปลาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าร้อย ตัวสนับสนุนการเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำธรรมชาติของจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นการสร้างแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญและสร้างอาชีพรวมถึงรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลา ผลักดันสินค้าประมงผ่านช่องทาง Fisherman Shop Fisherman Market และการขอใช้ตราสัญลักษณ์ประมงธงเขียว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์รวมจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และมีผลิตภัณฑ์แปรรูปของจังหวัดยะลาได้รับการอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ประมงธงเขียว รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ ผลิตภัณฑ์ ร่วมบูรณาการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรของจังหวัดยะลาและงานตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมระดมความคิดเห็นและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทางด้านวิชาการในการการขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาอุปสรรคด้านการเกษตร จังหวัดยะลา เป็นคณะทำงานการจัดนิทรรศการด้านการประมงภายใต้งานสมโภชศาลหลักเมือง และงานกาชาด จังหวัดยะลาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าประพฤติและปฏิบัติตนโดยยึดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อิทธิบาทสี่ เป็นธรรมะที่นำไปสู่จุดมุ่งหมายแห่งความสำเร็จ โดยมีความเพียรพยายามความมุ่งมั่นศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางวิชาการรวมถึงการแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อองค์กร ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยเข้าร่วมพิธีวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสม่ำเสมอ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้ร่วมงานในทุกโอกาสที่สามารถช่วยเหลือได้มีความเสียสละสามารถทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดีและให้เกียรติผู้อื่น โดยยึดหลักความเสมอภาคความเท่าเทียมและหลักสิทธิมนุษยชน รวมถึงสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา มีความศรัทธาและความเชื่อมั่นในองค์กร และการเป็นครอบครัวกรมประมง อุทิศเวลาให้แก่งานเป็นหลักทั้งในเวลางานและนอกเวลางาน เพื่อมุ่งหวังให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ลดปัญหาอุปสรรคและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการประกอบอาชีพประมง เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมสูงสุด จากการมุ่งมั่นและทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าได้รับการพิจารณาคัดเลือก เป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นผู้มีผลการประเมินการปฏิบัติราชการระดับดีเด่น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปีปัจจุบัน และยังคงมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณคณะอนุกรรมการการพิจารณาคัดเลือกพนักงานราชการดีเด่น กรมประมงในครั้งนี้